เดียฟังก่อนพี่ไม่ได้มีคนอื่น ทำไมต้องทำแบบนี้อ่ะ
ปล่อย ปล่อยดิ ปล่อยช่วยด้วย
ครับสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ GCS บ้านครูแปรงนะครับ เอ่อเมื่อเราออกรายการเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็มีชาวบ้านหรือมีประชาชนสนใจ สอบถามเข้ามานะครับ หลายท่านว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ กรณีที่ไม่เหมือนในที่ออกตัวอย่างไปแล้ว คืออาจจะเป็นเหตุการณ์ที่แคบนะครับที่จำกัดเนี่ยเขาจะสามารถป้องกันป้องกันตัวได้อย่างไร หรือเอาตัวรอดจากเหตุการณ์นั้นได้อย่างไรนะครับ ก็เราก็โอเคเมื่อมีเหตุการณ์หรือมีคำถามเหล่านี้มาเราก็บอกว่าเตือนก่อนว่าอันดับแรกคุณจะต้องรู้จักการ ระแวดระวังในการไปไหนนะครับ ต้องมีเพื่อนไปอย่าไปคนเดียว ถ้ามีทรัพย์สินยิ่งต้องระวังตัวนะครับ แต่ถ้าไม่สามารถเลือกได้นะครับ ต้องไปอยู่แล้วเนี่ย ถ้ามีโอกาสที่จะฝึกฝนโอกาสเตรียมตัว คุณก็ไปเรียนรู้ฝึกฝนวิชาวิชาป้องกันตัวซะที่มีทั่วไปสิ่งที่คุณชอบที่สามารถใช้งานได้นะครับ ซึ่งแต่ถ้าไม่มีที่ไปไหนหรือไม่รู้ฝึกที่ไหน คุณก็มองดู GCS เราได้นะครับ ว่าเรามีวิธีการง่ายๆในการที่จะแนะนำในการที่จะสอนคนที่ไม่เป็นเนี่ย มาสู่การฝึกง่ายและใช้งานได้นะครับ อันนี้สามารถใช้งานได้ยังไงเดี๋ยวเราจะมีการสาธิตให้ดูนะครับ เป็นการแนะนำเบื้องต้นนะครับผม นะครับเมื่อกี้เป็นการ ตอบโต้หรือป้องกันตัว แบบที่คนคล่องแล้วทำหรือคนที่ชำนาญพอที่ฝึกแล้วได้ทำได้ นี้อาจจะไม่เห็นจุดสำคัญหรือจุดเด่นจุดตรงไหนที่โดนอะไรบ้างมันเดี๋ยวทำให้ใช้ดูนะครับว่าเป็นยังไงหลักการเรานะครับ นะครับคนที่บีบคอติดเนี่ยมีสองนี่คือเกร็งไกลกับเกร็งงอนะครับคนกดไม่ลงครับไม่มีทางยกขึ้นไม่มีทางยกขึ้นยากอันดับแรกคุณจะต้องวิธีของเราคือนะครับให้สอดแขนให้ไหล่เนี่ยเป็นตัวบังคอจนคอไม่มีแขนนี่จะหลุดพอดีมือเนี้ยพอดีผมเห็นไหมสอดช้าๆแล้วกำผมไม่แน่นนะครับถ้าไม่ผมสามารถดึงมาได้หูก็ได้ครับก็อ้อมอะไรที่หูได้เลยเพราะมันหลุดข้างแล้วนะครับแต่ดึงผมอะไรเนี่ยแล้วมือนี้ก็ทิ่มตาพุดทันทีนะครับแล้วกดตาก็ดึงผมพร้อมกันแล้วชากลงให้ช้านะครับเนี่ยจะลงที่กดที่ตาครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้อันนี้ก็อยู่แล้วครับจริงๆอยู่แล้วเรากดปั้งนะครับจะทุบต่อได้เลยกดปั้งทุบต่อได้หมดนะครับทุบต่อไม่ปล่อยเพราะไม่ปล่อยผมมันก็ดึงลุกขึ้นไม่ได้อยู่ดีแขนนี้ก็ล็อกอีกต่างหากติดติดหนีบไปเลยไม่รู้ตัว อัดไปชกไปครับไปนะฮะเมื่อกี้ลุกขึ้นมาจะหนีก็เอาสักทีอีกทีก็ได้ซ้ำอีกทีก็อยู่แล้วอันนี้คือนะครับเห็นไหมจุดสำคัญของเราคือ ตรงคอหลุดไปนะครับตรงคอหลุดไปจากเราแล้วและต้นแขนใหญ่กดลงมาได้พอดีมุมฟ้าพร้อมฟ้าหัวพอดีเราชากกลับมือนี้ทิ่มตาพร้อมกันนะครับแล้วก็ชากลงอย่างเร็วไม่มีใครฝืนได้ครับอย่างเงี้ย นะครับอย่างเร็วฝืนไม่ได้เราก็ลงไปซ้ำทันทีนะครับวิธีการจะปลอดภัยและง่ายที่สุดนะครับอันนี้ ตามตัวอย่างที่ทำเมื่อกี้นะครับอาจจะเป็นคนที่ฝึกมาแล้ว หรือพอจะเข้าใจแล้วคล่องแคล่วขึ้นแล้วนะครับทีนี้เราจะลองวิธีนี้กับคนที่ไม่เคยฝึกท่านี้มาก่อนเลยนะครับก่อนน้องใหม่นะครับจะทำได้หรือไม่นะครับน้องเชิญครับ ครับเดี๋ยวนะที่เมื่อกี้พอเห็นแล้วว่าเขาทำยังไงที่ครูทำให้ดูทำยังไงลองทำตัวอย่างให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับว่าถ้าถูกบีบคอ จะทำยังไงโอเค เข้าที่ ลองนะครับลองใช้วิธีอื่นก่อนที่ที่ที่เรียนรู้มา กดลงพอพับไปหลังกดดูลงไหมกดแรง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 ไหมไหม นั่นขึ้นได้ไหมพนมมือขึ้นกระแทกเลยนะอ่ะทีนี้ใช้วิธีของครูไป ครับ ก้าวลงช้าๆ อ่ะ ดีขึ้นดีขึ้นนี่เราทำเร็วขึ้นนี่มันง่ายๆหลุดหลุดไหมรู้สึกหลุดไหมโอเคทำเร็วๆเลยต่อเนื่องให้จบ นะ ครับเห็นว่าไม่ยากเกินไปนะครับถ้าเข้าใจทำแล้วยังไงก็หลุดนะครับสังเกตมาใช้แรงกดก็ไม่ไม่ไปยิ่งคนแข็งแรงกรรมกรยิ่งคนที่ทำงานคนเมายานี่ยิ่งยากเลยคุณกระแทกขึ้นไม่ขึ้นวิธีง่ายคือไม่มีคอสักข้างหนึ่งก็จะเป๋แล้วนี่ก็ดึงผมมาผมเป็นสิ่งที่ง่ายสุดสำหรับคนที่ใหญ่เล็กลงได้หมดเลยนะครับแล้วก็กดได้ทิ่มตาไปเนี่ยถ้าล้มไปแล้วไม่จำเป็น ต้องซ้ำก็ได้แต่ถ้าสถานการณ์มันไม่แน่ใจอ่ะให้อยู่ตรงนั้นเลยให้ซ้ำให้อยู่เลยถ้าที่เปี่ยวคนซ้ำให้อยู่เลยถ้าคุณวิ่งหนีวิ่งหนีไม่ทันแน่นอนเพราะนั้นแต่ถ้ามีคนเยอะอาจจะไม่ซ้ำออกมาก่อนให้คนช่วยเรานะครับวิธีนี้ก็ต้องพิจารณาและใช้สติในการไตร่ตรองดูก่อนว่าจะทำไงเพื่อตัวรอดปลอดภัยในตรงนั้นครับ ครับจากตัวอย่างเมื่อกี้มีการสาธิตและสอนวิธีการแก้ การกระทำในพื้นที่ที่แคบในภาพยืนนะครับทีนี้ถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นกับภาพนอนนะครับทำยังไงคุณกันจะปั้มข่มขืนหรือขึ้นคว่ำขึ้นทำร้ายคุณนะวิธีการแก้จาก จี ซี บ้านครูแปรงจะทำยังไงเดี๋ยวติดตามครับ เมื่อกี้นะครับเป็นการกระทำโดยใช้ความเร็วเพื่อแก้ไขเหตุการณ์นะครับแต่วิธีต่อไปจะทำยังไงนะครับให้มัน คนทางบ้านจะดูทันไหมก็ลองทำช้าดูแล้วฝึกตามนะครับเดี๋ยวน้องที่น้องเห็นก็จะลองฝึกตามด้วยนะครับ เดี๋ยวครูลองทำช้าสักเที่ยวก่อนนะครับเดี๋ยวน้องทำดูวิธีการนะ มาถูก นะคนเข้ามาก็เข้าหว่างขาเนี่ยหนึ่งอันดับแรกคนต้องหนีบก่อนก็ได้แบบนี้ก็ได้อาจจะเข้ามาถึงแต่ว่าเข้าจนได้เนี่ยถ้าเข้าคอนะวิธีการมีแก้หลากหลายแต่นี่พูดถึงคนที่ไม่ได้ฝึกวิชามาก่อนนะครับเอาง่ายๆคุณต้องไม่มีคอนะครับโดยใช้หลักการยืนเมื่อกี้คือเสียบมือไปเห็นไหมเราฟ้าผมเหมือนเดิมมือนี้ที่มันตามเข้าไปไหมแรงๆดึงปั๊บเนี่ยแล้วขาเนี่ยระหว่างเนี้ยขานี่มาตรงนี้พอดีมุมนี้จริงลงนั่นแหละแต่เนี้ยจะกระเด็นไกลมากขึ้นโดยการทีบออกไปเลย ลุกขึ้นตามเลยฮะอันนี้กระทืบกระจับซ้ำก็กระทืบท้องก็ได้นะครับก็เตะได้เลยทับได้อีกนะครับแล้ววิ่งหนีไปเลยนะครับอันนี้จะปลอดภัย อันนี้ง่ายๆวิธีง่ายๆนะครับให้ดูจากตัวเรานะครับเดี๋ยวน้องลองลองทำดูนะครับ คนที่เข้ามามันก็เข้ามาด้วยจู่โจมมันก็จะเข้าถึงตัวเราพยายามถ้ายังท้องได้ยิ่งดีแต่คนระหว่างนี้มันจะดันไม่ออกเพราะตัวโผล่มาบีบคอด้วยวิธีการแก้ไขก็คือพยายามใช้ท่ายืนเมื่อกี้ในการเสียบให้หมดเลยเออแล้วจับผมแทกตาไปด้วยพอเข้าหงาแล้วทีดันไปเลยแล้วลุกขึ้นกระทืบกระจับเลยเงี้ยเออเงี้ยแล้วก็ตามตามได้วิ่งหนีออกไป ปลอดภัย อ่ะเราทำลองทำเร็วดูที อ่ะทำดูนะนะ จับปุ๊บเฮ้ยปุ๊บนั่นแหละ ปุ๊บหน้าได้ มัดเตะถ้ามุมเนี้ยมุมไม่มุมมันสามารถบังคับแล้วบังคับเตะหัวได้เลยเราวิ่งหนีได้เลยเพราะว่าไม่จำเป็นต้องใช้กระจับเสมอไปบางทีเขาล้มคนละทาง มันไม่สามารถคาดการณ์ได้นี่คือความสภาพความจริงได้เลยนะครับอย่าไปติดที่กระจับบางทีก็ต้องหมุนก็ช้าใหญ่เลยหัวได้กระทืบกระเดือกได้หมดกระทืบตาได้หมดเลยเราวิ่งหนีทันทีนะครับถึงได้ จะเห็นว่านะครับเป็นท่าง่ายๆที่ใช้ต่อจากภาพยืนซึ่งใช้เหลี่ยมนิดเดียวเพราะว่าการใช้มือแล้วใช้แขนสอดไปให้คอไม่มีมันจะกลับผมเนี่ยกระชากลงเก็บไหมควรจะลงข้างๆเราเพราะว่าฝืนแรงไม่ได้ถ้าถีบตรงไปมีแรงต้านสูงผู้หญิงอาจจะถีบชายไม่กระเด็นการดึงข้างไงก็ต้องหล่นอยู่แล้วแล้วก็ตามซ้ำเติมต่อไปนะครับใช้ตรงนี้ครับนะครับตามที่เรา สอนและสาธิตมาในสองท่านี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมทางบ้านคงเห็นชัดนะครับว่าทำอย่างไรแล้วเอาไปฝึกฝนให้ได้เลียนแบบมามีอะไรติดขัดติดต่อเราได้นะครับงั้นถ้าสนใจ ของเรานะครับสนใจวิชาของ จี ซี เอส ในบ้านครูแปรงนี้สามารถกดช่องติดตามนะครับติดตามเราได้ตลอดเวลาครับ ถ้าใครได้ชมได้ดูแล้วไม่สามารถที่ปฏิบัติตามได้หรือยังไม่สะดวกฝึกฝนเท่าไหร่ไม่มีใครไม่มีคู่เล่นด้วยนะครับก็เชิญมา ติดต่อกับเราที่นี่ได้ครับฝึกที่เราได้ที่ศูนย์ศึกษาสยามยุทธบ้านครูแปรงที่ต้นตรงแอเวนิวนะครับแล้วก็เบอร์โทรเรา ศูนย์ แปด หก หก ศูนย์ หก เจ็ด เก้า ศูนย์ สาม และ ศูนย์ แปด หก ห้า ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า ครับสำหรับวันนี้อาทิตย์นี้เราขอลาก่อนครับจาก จี ซี เอส บ้านครูแปรงครับผมสวัสดีครับ หาแล้วนะครับวิธีเราแก้ไขเป็นตามยกขึ้นออกกลับเอาที่นะออกได้นะครับวิธีนี้
นะครับวิธีการคือนะครับดูจับ
ให้ตามแรงไปเลยอย่าฝืนผมยาวก็เช่นกันเอาแล้วนะครับตอนนี้เรามีผมยาวขอเชิญน้องผู้หญิงที่มีผมยาวมาสักคนนะครับลองดูนะโอเคครับ
แบมือออก แทกเหลือก นะครับแล้วก็เข่ามาจับ ตามคำสั่งต่อไป ที่ทำไมต้องแบมือออกนะครับถ้าเขาจับมือเราเราจับมือเขาเนี่ยเขา